น้องอยากเล่นด้วย ก็อยากเล่นกับเขาได้ล่ะ แต่ก็ไม่ห่วงตัว ส้ม อย่าห่วงตัวนะ อันนี้ส้มทอง อันนี้ส้มจี๊ดครับ เอามาเร็ว ส้มจี๊ดเอามาลูก ส้มจี๊ด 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 นะ จะหลับ โอ้ย จะไปหลับในซอกนั้นได้ไงคะ เออ เอามา เอามาลูก น้องเล่นด้วย พี่ส้มอ่ะ <laughs> หูบิน หูบิน หูบินเหรอลูก หูบิน หูบิน โอ้โห หูบิน เหมือนพ่อลูกกันเลยเนี่ย ฮะ คนสวย เอ้ย คนสวยหูบิน เอ้ย เจ๊หูบิน พี่ส้ม รักน้องค่ะ รักน้องนะ น้องก็ไม่มีพ่อมีแม่เหมือนกัน